ค่ะเดี๋ยวน้องแจ็คปล่อยไข่เลยค่ะสัก3ฟองก็ได้ค่ะ3-4ฟองก็ได้ค่ะเพราะว่ารู้สึกว่ามีแฟนๆเยอะแล้วก็ท่านผู้มาร่วมชมคงอยากจะทานเมนูนี้ของน้องแจ็คแน่ๆเลย
เย
เดี๋ยวเราทำให้เยอะหน่อยนะคะจะได้ทานกันได้ทั่วถึงนะคะ
้ Thank you.
แฟนๆ AF นะคะ Academy Fantasia วันนี้นะคะ
เดี๋ยวแล้วค่ะ
ใครที่แอบเชียร์คุณแจ็คนะคะ ตอนที่อยู่ af4 นะคะ ก็มาร่วมเชียร์ร่วมรับประทานกันได้วันนี้กับเมนูพิเศษค่ะ น้องแจ็คตื่นมาทำให้แต่เช้าเลยนะคะ
คือผมไปฝึกตอกไข่แบบใหม่มากำลังแบบว่าจะทำให้มันโปรอยู่แต่ตอนนี้มันยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่
พะแนงไข่ดาวข้าวเหนียวหนาว
เอาเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะเราก็ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวเกิดความชำนาญเองนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ตอกแตกแฟนๆก็รักอยู่ดีค่ะ จริงไหมคะ
ค่ะ
เย
ไปเรื่อยๆค่ะ
น่ารักขนาดนี้
ค่ะอันนี้
พยายามจะทำให้ได้ในมือเดียวครับผม
อันนี้เตรียมไว้สำหรับชุบข้าวเหนียวนะคะ ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรลงไปในไข่สำหรับที่จะชุบด้วยไหมคะพี่ยู
ค่ะนิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยนะคะ ให้มีรสชาตินิดนึง
เป็นเครื่องปรุงรสชาติมากกว่าครับเป็นแบบ พวกเกลือน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะจะใช้น้ำปลาก็ได้นะคะ
น้ำปลาครับ
ค่ะ เหมือนที่เราทำไข่เจียวนะคะแต่ว่าอันนี้มันจะออกมาเป็นแบบกรอบๆนิดนึงนะคะเพราะว่าเราจะใส่แป้งที่สำหรับทอดกรอบนะคะ
ให้มีความ
ลงไปนิดหน่อยผสมเพื่อให้มันมีความกรอบมากขึ้นนะคะค่ะตอนนี้น้องเขาตีไข่ฟูแล้วนะคะเดี๋ยวให้น้องเขาใส่แป้งลงไปนะคะสัก2ช้อนก็พอ
ครับผมใส่แป้งลงไป2ช้อนนะครับ
อันนี้เราใช้แป้งอะไรคะ
อันนี้ถ้าที่บ้านมีแป้งสาลีจะใช้แป้งสาลีก็ได้นะคะหรือจะใช้แป้งที่สำหรับทอดกรอบแบบสำเร็จรูปก็ได้อะค่ะที่เขามีขายทั่วๆไปอะนะคะก็ใส่ลงไปประมาณ2ช้อนนะคะ
ค่ะ
อันนี้พอดี ข้าวเหนียวเราจำนวนมากหน่อยเราก็เลยใส่ไข่4ฟองถ้าทำทานที่บ้านถ้าทานกันแค่ 2-3 ท่านก็เริ่มที่2ฟองก่อนก็ได้นะคะแล้วก็แป้งช้อนเดียวนะคะเดี๋ยวให้น้องเขาตีให้ทั่วๆก่อนนะคะ
อันนี้ก็ใช้เป็นแป้งสาลีนะคะ
เดี๋ยวช่วงนี้พี่ยุช่วยน้องเขาทอดไข่ดาวไปก่อน
มืออาชีพมากเลย ปกตินี่ทำทานประจำเลยใช่ไหมคะน้องแจ็ค
อ๋อครับก็ตอนนี้ก็ฝึกตีแป้งไว้ครับกำลังจะเปิดร้านเบเกอรี่นิดนึงครับ โฆษณาตัวเองซะงั้นเลยนะครับ
เปิดเมื่อไหร่บอกนะคะ
ครับผม
มีหุ้นหรือยังคะ
อ๋อ
ขายหุ้นแล้ว
ขายกับพี่สาวครับ
ต้องเปิดขายหุ้นนะคะ ต้องลงตลาดหลักทรัพย์นะคะ
หุ้นละแสน
ครับผม
นี่พี่ยูนะคะ ตอกมือเดียวได้ด้วยสวยงามนะคะ
ยังทำไม่ได้ก็ยังทำไม่ได้อยู่
โปรครับ
ไม่เป็นไรค่ะน้องแจ็คมีอาจารย์เรียกว่าเป็นเชฟมือหนึ่งของ CP แบบนี้ เดี๋ยวอีกไม่นานทำได้แน่นอนนะคะ
เย้
ได้ไหมคะอ๋อเริ่มส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะน้องเขาตีได้เก่งมากเลยนะคะเขาแอบไปเรียนทำเค้กมานะคะ
เรียบร้อยเริ่มฟูแล้วนะคะ
ต้องตีให้แป้งมันละลายเข้ากับไข่ไก่อะค่ะพอชุบทอดออกมาแล้วมันก็จะได้ทั้ง ความฟูแล้วก็ความกรอบนะคะและข้าวเหนียวที่เราแช่ตู้เย็นไว้ที่เราบอกว่าข้าวเหนียวมันหนาวเนี่ยมันตอนที่ออกจากตู้เย็นมันจะแข็งนิดนึงแต่พอเรานำมาทอดกับไข่ไก่แล้วเนี่ยมันจะได้ทั้งความนุ่มแล้วก็ความกรอบด้วยนะคะ
อ๋อคือเขาจะนุ่มด้านในเองเลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวให้น้องแจ็คปรุงรสชาตินิดนึงนะคะน้องแจ็คใส่น้ำปลานิดนึง
ชอบรสไหนใส่รสนั้นเลยค่ะน้องแจ็ค
ครับผมก็ใส่น้ำปลานะครับ ก็
เล็กน้อย
เล็กน้อยนะครับผม
นะคะ
ก็ น้ำตาล
อีกนิดหน่อยใช่ไหมคะ
นิดนึง
หวานอยู่แล้วไม่ต้องมากครับ
ค่ะมีเสียงกระซิบมานะคะว่าน้องแจ็คเขาหวานอยู่แล้วใส่ไม่ต้องมากนะคะ มีความหวานอยู่ในตัวแล้ว
เอาละค่ะเดี๋ยวเราก็ จะได้เห็นหน้าตาของข้าวเหนียวหนาวแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนที่ไปเปิดเบเกอรี่อย่าเผลอใส่น้ำปลานะคะน้องแจ็ค
ใส่เกลือเยอะหน่อย
เอาละค่ะพี่ยูเอาไข่ดาวขึ้นเรียบร้อยนะคะก็พร้อมที่จะราดเครื่องแกงพะแนงแล้วเป็นฉู่ฉี่นะคะไม่ใช่พะแนงเอ๊ะถ้าสมมติว่าไม่มีเครื่องแกงฉู่ฉี่ใช้เครื่องแกงอะไรแทนได้บ้างคะพี่ยู
ใช้น้ำพริกแกงเผ็ดอะค่ะได้
อ๋อแกงแดงธรรมดานะคะ
ใช่ค่ะแกงเผ็ดแกงแดง
เอาละค่ะฟูสวยเลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวก็จะชุบข้าวเหนียวนะคะ
ค่ะตอนนี้น้องแจ็คเตรียมไว้แล้วนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวน้องแจ็คก็นำ ข้าวเหนียวนะคะลงชุบเลยค่ะน้องแจ็ค กิ้งให้ทั่วๆให้ติดไข่ขึ้นมาแล้วก็หยอดลงไปในกระทะเลยค่ะ
ครับ
ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะคะ
โอเคครับมันก็จะได้มาอย่างนี้นะครับให้มันแบบชุ่มๆเลย
เนี่ยข้าวเหนียวมันจะแบบว่ามันเย็นอยู่นะคะ
ก็จะเริ่มคลายตัวหน่อยๆ
ค่ะจะคลายตัวหน่อยๆค่ะใส่ไปเยอะๆเลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าทุกคนอยากจะชิมฝีมือน้องแจ็คกันแน่นอนยืนรอกันอยู่
เขาลงทีเดียวเลยนะคะ
ปั้นได้
อยากให้น้องแจ็คลงหลายๆชิ้นเลยค่ะจะได้ทานนะคะ ก็ถ้าจะทำเมนูนี้ให้อร่อยอย่าลืมนะคะต้องเป็นไข่ไก่สด CP ค่ะ
ครับ
เท่านั้น
แน่นอนนะคะสดอร่อยด้วยคุณภาพจากฟาร์มปิดของ CP นะคะ เอาละค่ะตอนนี้ใครที่เดินผ่านมาบริเวณบูธของ CP นะคะแวะมารอชิมกันได้เลยกับเมนูพิเศษกับน้องแจ็ค af4 วันนี้ af4 นะคะ 4 หรือเปล่า 4 หรือ 3
4 ค่ะ
ดีครับ
4 ถูกแล้วนะคะ
F4
วันนี้จะได้ชิมกันนะคะกับเมนูฉูฉี่ไข่ดาวนะคะกับข้าวเหนียวหนาวค่ะ วันนี้ brand ambassador ของเรานะคะ ตื่นแต่เช้ามาเตรียมเครื่องแกงนะคะ ให้ได้ทานกันอร่อยๆนะคะ ใครที่เดินผ่านมาตอนนี้เตรียมตัวชิมกันได้เลยนะคะ เมนูอร่อยวันนี้รับรองว่าถูกใจถูกปากทุกคนแน่นอนค่ะ
เปิดฝาฉู่ฉี่มาแล้วนะคะได้กลิ่นไหมคะกลิ่นฉู่ฉี่ที่น้องแจ็คทำมาหอมมากเลยค่ะ
แหม่ทำแต่เช้าเลยนะครับ
ตอนนี้แฟนๆมารอชิมได้เลยนะคะ
โอ้ตอนนี้ข้าวเหนียวเราหายหนาวแล้วนะคะเมื่อกี้ยังหนาวอยู่ตอนนี้หายหนาวทีนี้ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมคะทำไมถึงเรียกข้าวเหนียวหนาว <laughs> ก็คือเป็นการ
ลอยฟูเป็นแพเลย
ค่ะตอนนี้ลอยฟูฟ่องเลยน่ารับประทานเลยนะคะ